สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เรามาทำวิดีโอกันดีกว่านะครับ ทำวิดีโอแล้วไปโพสต์ลงใน Facebook นะครับ ทำวิดีโอไปโพสต์ลงใน Facebook Fanpage ทำวิดีโอง่ายๆ ปกติแล้วเวลาเราจะทำวิดีโอเนี่ยก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องคิดถึง production ใหญ่ๆเลย หรือโปรแกรมยากๆนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองผิดลองถูกนะครับ ทำอันยากก็แล้ว หรือบางทีก็ทำอันง่ายในโทรศัพท์นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน บางอันเนี่ยนะครับ ในแอปในมือถือเนี่ยนะครับ พอเราบันทึกแล้วเนี่ย ไฟล์มันออกมาไม่เต็มร้อยนะครับ มันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หลังจากที่ก็พยายามควานหาครับ ก็ไปเจอแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่แอปพลิเคชันโทษทีไปเจอเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า Canva นะครับ ก็ตอบโจทย์เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องรอช้า แต่ก่อนอื่นให้พวกเราไปดูตัวอย่างวิดีโอครับ ไปดูนะอ่ะชุดแรกเลยครับ เนี่ย ไปดูชุดนี้เลยนะครับ เห็นไหมอันนี้ชุดนี้เลยก็ใส่เอฟเฟกต์เลย นะครับ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป มันก็จะทำให้ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยน่าสนใจเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้ชุดที่หนึ่งนะ ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งให้ท่านดูไปก่อน เห็นไหมสวยงามเลย เนาะอันนี้ก็ ในชุดเดียวนะครับ อันนี้ในชุดเดียวนะ ก็เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะฮะอันนี้ชุดแรกเลยอ้าวไปดูชุดที่สองกันนะครับ นี่ นี่ก็เป็นโฆษณาของเลซิตินนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครทำการตลาด เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เลซิตินอยู่เนี่ยนะครับ วันนี้ถ้าท่านมีโพสต์สวยๆเนี่ย ผมว่าโพสต์ของท่าน ad ของท่านเนี่ย จะน่าสนใจมากขึ้นเลยทีเดียวเชียวละเห็นไหมครับ บอกเลยสวยจริงๆนะ สวยมากใส่เอฟเฟกต์ใส่เสียงเพลงใส่วิดีโอ พื้นหลัง background อะนะครับ ได้สวยงามมากเลย นะ เห็นไหมฮะโอ้โหสวยงามพระรามเก้าจริงๆอันนี้ตัวอย่างนะครับทำไม่ยากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะ พามาทำนะอันนี้ผ่านไปชุดหนึ่งละทีนี้มาดูอีกชุดหนึ่งสิมันมีหลายชุดเลยนะอยากจะโชว์ของหน่อยอ่ะดูชุดนี้ โอเคเห็นไหมชุดนี้ดูก่อนเลย ก่อนที่จะไปทำเนี่ยนะครับผมให้ท่านดูเป็นไอเดียก่อน นะครับให้ท่านดูเป็นไอเดียก่อนซะหน่อยว่าเฮ้ยโอเคไหมมันสวยหรือเปล่าเราอยากได้ไหมเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นน้ำมันปลานะครับ น้ำมันปลาก็เพิ่มความฉลาดให้กับลูกๆนะ ลดการอักเสบได้ด้วยอย่างดีด้วยนะครับตัวสาร อี พี เอ เนี่ย ก็ช่วยลดอาจารย์อาการอักเสบนะครับแล้วก็ลดไขมันด้วย เนาะ นี่อย่างดีเลยนะฮะ โอเคไหมสวยงามพระรามเก้า ทีนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นทำนะครับโอเคเริ่มต้นกันเลยนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับไปที่ Google เลยนะครับก็พิมพ์ง่ายๆเลยนะครับไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Canva นะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ ที่เราจะไปทำกันนะครับหลังจากที่พิมพ์แล้วนะครับ ต่อมานะให้ท่านเลือกเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนวา ดอท คอม ทำงานร่วมกันและสร้างงานออกแบบ กราฟิกที่น่าทึ่งฟรีนะครับก็ให้เลือกเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อ่า พอเราเลือกมาแล้วนะครับท่านก็ไปลงทะเบียนนะครับ ลงแสดงตัวตนหน่อยไม่ว่าจะเป็นเลือก Facebook หรือว่าเลือก เอ่อ Google นะครับผมแนะนำให้ท่านลงชื่อเป็น Google นะครับ มันจะสะดวกกว่านะครับทีนี้ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับ ตัว Canva เนี่ยถ้าเรา ลง ลงทะเบียนใช้ครั้งแรกผมแนะนำให้ท่าน ทดลองคือเขาให้ทดลองใช้ฟรีนะสามสิบวันแต่การทดลองใช้ฟรีเนี่ยก็เราก็ต้องผูกบัตรเครดิตเข้าไป นะครับผูกบัตรเครดิตเข้าไปก็ไม่แพงหรอกครับเดือนละประมาณสิบเหรียญเนี่ยเห็นไหมก็สามร้อยกว่าบาทโอ้ยจิ๊บๆเลยแต่ ท่านไม่ต้องตกใจนะท่านไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับท่านทดลองใช้ฟรีแล้วเราสามารถยกเลิกได้ด้วยอันนี้คือ ข้อเจ๋งของเขาเลยนะครับโอเคนะ หลังจากที่ท่านลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยถ้าติดขัดยังไงเนี่ยนะครับก็ โทรนะครับโทรมาสอบถามผมได้นะครับจารย์ทอมนะฮะเดี๋ยวยินดีให้คำแนะนำนะครับทุกทุกท่านเลยโอเคนะครับ ก็ให้ท่านเลือกโปรเลยนะนะราคาที่ดีที่สุดเนี่ยตัวนี้เลือกเลยทดลองใช้ฟรีสามสิบวันนะครับใช้ไปถ้าชอบใจก็ใช้ยาวๆแต่ถ้าไม่ชอบก็ ท่านก็ออก ยกเลิกการเป็นสมาชิกได้ไม่เสียอะไรสักบาทเลยนะครับอ่ะไปผมสมมุติว่า ท่านนะครับ ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับหน้าตาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับใน เว็บไซต์ Canva เนี่ยทำได้หลายอย่างเลยนะครับทำรูปอะไรก็สวยงามมากซึ่งวันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องรูปนะครับผมจะพูดเรื่องวิดีโอนะพูดเรื่องวิดีโอที่ โชว์กันไปนะครับอ่ะมาดูวิธีการทำนะครับวิธีการทำอย่างแรกท่านต้องกำหนดขนาดก่อนนะครับกำหนดขนาดก่อนเลยผมจะมาที่สร้างงานออกแบบนะครับผมก็จะเลือกสร้างงานออกแบบแล้วก็มาที่บวกตรงนี้ครับขนาดที่กำหนดเอง ท่านคลิกเลยนะครับคลิกปุ๊บก็ใส่ขนาดที่ Facebook นะฮะเขากำหนดไว้นะครับหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็อันนี้ความกว้างแล้วก็ความสูงก็หนึ่งศูนย์แปดศูนย์หลังจากนั้นก็กดนี่เลยครับสร้างงานออกแบบใหม่ถึงนะครับ ก็รอสักครู่เห็นไหมฮะนี่ ก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยเราจะได้กระดาษเปล่าที่ขนาดอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หรือ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ ผมชอบพูดเสมอว่าสารตั้งต้นก่อนที่ท่านจะทำรูปทำวิดีโอท่านต้องมีไอเดียก่อน นะครับ มีไอเดียก่อนว่าจะทำแบบไหน Canva นะครับเป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ไอเดียของท่านเนี่ยออกมา เป็นรูปเป็นร่างได้ นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้ว พอได้กระดาษมาสิ่งแรกที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับ ก็คือภาพถ่ายนะฮะ วันนี้ เราจะมาพูดเรื่องของ เรื่องของอะไรดี เรื่องของ Caldimax แล้วกันนะครับ Caldimax ก็จะออกไปทาง อ่ะวิ่งนะครับ ภาพถ่ายเนี่ยในนี้นะครับ ใน Canva นี่เขายอดเยี่ยมเลยเขามีภาพถ่ายให้เราใช้เนี่ยประมาณ หกสิบ ล้านรูปนะครับ เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ ท่านจะสังเกตเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะ เครื่องมืออันดับแรกนะครับ อยู่ตรงนี้ให้ท่านมาที่นี่เลยนะครับ ภาพถ่ายก่อน ท่านอยากได้รูปอะไรให้ท่านพิมพ์เข้าไปครับ อ่า วิ่ง ออกกำลังกาย ท่านพิมพ์ไปเลยฮะ ภาษาไทยนี่แหละเอา นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ภาษาไทยนี่แหละนะครับ วิ่ง อ่ะ โอเค วิ่งออกกำลังกายนะครับ ภาพประมาณนี้ก็จะมาแล้วนะครับ มีให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ ท่านพิมพ์เลยคำไหนก็ได้นะครับ มีหมดเลย โอเค ผมเลือกคำนี้ก่อน อ่า ผมเลือกรูปนี้ก่อนนะครับ เลือก คุณตาคุณยายเนี่ยนะครับ โอเค พอเราคลิกเนี่ยนะครับ รูปก็จะมา เอาใหม่ ถ้านี่ พอเราได้รูปมาท่านจะเห็นนะครับ มันจะมีเครื่องมือ อีกชุดหนึ่งขึ้นมา สรุปว่าเรามีเครื่องมือสองชุดครับ หนึ่ง หนึ่งชุดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตามลูกศรเลย สอง เห็นไหมฮะ มันจะมีตามนี้เลย เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าใช้ยังไง อ่ะ พอมาปุ๊บ ถ้าไม่ชอบทำไง ท่านดู เห็นไหม มันจะมีถังขยะตรงนี้ครับ ลบ เห็นไหม ถ้าชอบล่ะ นี่ ตรงนี้ก็แค่คลิกนะครับ ตึงก็จะมา โอเค พอมาแล้วเนี่ย รูปถ่ายมันไม่เต็มนะฮะ รูปถ่ายไม่เต็ม เพราะฉะนั้นเราต้องขยายครับ ก็ใช้เมาส์เนี่ยไปวางข้างๆ ก็ลากให้เต็มเลยนะครับ เผื่อๆออกมาหน่อยนะ ให้ล้นออกมานะครับ แล้วท่านก็ค่อย นี่เลื่อนนะครับ ใช้เมาส์เลื่อนเอา ทีนี้นะครับผม อยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ภาพเนี่ยมันชัดเกินไป เวลาเรานำวัตถุ หรือนำผลิตภัณฑ์เรามาใส่เนี่ย มันจะกลืนกันนะครับ วิธีการของผมก็คือผมจะมาปรับให้เขาเบลอหน่อยนะครับ เครื่องมืออยู่ตรงนี้ครับ ปรับนี่เห็นไหมเครื่องมืออยู่ที่ปรับ แล้วก็ คลิกปรับครับ แล้วก็จะมีเครื่องมือขึ้นมานะครับ ปรับความสว่างได้นะครับ ปรับคอนทราสต์ได้ แต่ผมจะไม่ใช้ ผมจะเลือกแค่ตัวนี้ครับ ปรับเบลอ เนี่ย ตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็เลื่อนฮะ ผมจะเลือกระดับความเบลอเห็นไหม เลือกมาทางขวานะครับ ผมก็จะอยู่ที่ประมาณหกเห็นไหมฮะ มันจะเบลอแล้ว ประโยชน์ ของการทำให้ภาพเบลอเนี่ยนะฮะเราจะได้เวลาเรานำผลิตภัณฑ์มา เราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ เด่นขึ้นนะครับเอาล่ะทีนี้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ มาอยู่ที่อัปโหลดเนี่ยนะครับแต่เราคือท่านต้องมีรูปก่อนนะครับในเครื่องของท่านก่อนนะครับรูปผลิตภัณฑ์รูป พี เอ็น จี อะไรอย่างเงี้ยถ้าท่านไม่มีนะครับเข้าไปดูในเพจของผมนี่แหละชนะด้วยตัวเราเองนะครับผมมี ภาพของผลิตภัณฑ์นี่อยู่เยอะแยะมากมายนะครับให้ท่านเข้าไปดูแต่วิธีการสมมุติว่าท่านโหลดมาแล้วโหลดเก็บไว้ในเครื่องก่อนนะยังไม่ได้โหลดเก็บในโปรแกรมให้ท่านมากดตรงนี้ครับ อัปโหลดครับกดลงไป ท่านจะเห็นว่าผมเนี่ยมีรูปผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยเห็นไหม เยอะแยะมากมายเพราะว่าผมอัปโหลดมาแล้วแต่ในกรณีที่ท่านใช้ใหม่ท่านจะยังไม่มีนะครับท่านจะยังไม่มีให้ท่านมากดตรงนี้ครับอัปโหลดนะดูนะกดอัปโหลดครับ เขาก็จะถามว่าอัปโหลดจากไหนล่ะจากคอมพิวเตอร์เรานะครับก็มาเลือกคอมพิวเตอร์คลิกนะครับ ท่านก็ไปดูฮะว่าท่านเนี่ย เก็บรูปของท่านไว้ณที่ใดเห็นไหมฮะเก็บรูปของท่านไว้ณที่ใดนะอ่านี่ผมกำลังเลื่อนหาเห็นไหมฮะเลื่อนหาเนี่ยถ้าเจอแล้วสมมตินะฮะถ้าเจอแล้วท่านก็เลือกเลยนะครับเลือกได้ทีละหลายหลายรูปเลยนะฮะนี่เลือกมา ท่านคลุมเลยนะครับแล้วก็กด Open เลย โปรแกรมก็จะอัปโหลดให้กับท่านเห็นไหม โปรแกรมก็จะอัปโหลดให้กับท่านอย่างเรียบร้อยนะครับ อ่านี่เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าจะใช้ทำแคริมผมเปลี่ยนใจฮะผมจะขายน้ำมันปลา นะครับผมจะทำรูปน้ำมันปลาดีกว่า นะครับ นี่ตอนนี้โปรแกรมก็จะ อัปโหลดรูปให้กับเราเห็นไหมฮะก็รอแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว ภาพที่ท่านได้มานะครับ จะเป็นภาพ JPEG นะครับอะไรคือ JPEG อ้าวดูนี่นี่คือภาพ JPEG ครับ เห็นไหมอันนี้ มันทำไม่ได้นะครับ โอเค ท่านต้องเปลี่ยนภาพให้ภาพของท่านให้เป็น พี เอ็น จี แบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือมาเฉพาะตัววัตถุนะครับเอาล่ะ หลายท่านบอกว่ามันไม่ได้สีทอม พี่มีแต่ภาพตัวนี้นะครับภาพ JPEG นี่ซึ่งมีสีขาวมาเนี่ยเราต้องตัดปกติเราตัดเนี่ยเราก็ต้องใช้ Photoshop หรือ เว็บไซต์ตัว Remove นะครับแต่ความยอดเยี่ยมของเว็บไซต์ Canva เนี่ยเขามีเครื่องมือตัดให้ด้วยครับนี่ที่ผมชอบมากเลยนะครับโอเค ตัดนะเราเลือกมาแล้วตัวตัดอยู่ที่ไหนให้ท่านมาที่ตรงนี้ครับ Effect ครับนี่เลยท่านกด Effect หนึ่งครั้ง มันจะมีคำว่า Background Remove อยู่นะครับเราจะมาตัดไอ้ส่วนขาวๆส่วนเกินนี้ออกไปนะครับให้ท่านกดเลยหนึ่ง สอง สามแป๊วนะครับกดเลย กดเลยนะครับกดเลยรอประมาณสัก กี่นาที <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงนาที แล้วแต่อินเทอร์เน็ตนะฮะนี่เห็นไหมไม่ถึงสิบวิเราก็จะได้ภาพ ไฟล์ พี เอ็น จี นะครับแต่ทุกครั้งที่ผมได้ภาพมาเนี่ยนะครับผมจะทำให้ภาพเขาชัดครับ ชัดขึ้นไปที่ไหน ไปที่เครื่องมือตัวปรับนี่ครับกดปุ๊บ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ทำให้เบลอมาขวาทีนี้ผมจะลดครับไปฝั่งซ้ายนะครับก็ลดลง นะครับปึ๋ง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 เห็นไหมภาพก็จะชัดขึ้นผมจะอยู่ที่ประมาณสัก เนี่ยแปดเก้าสิบประมาณนี้นะครับเห็นไหมเราก็จะได้แล้วนะ เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนเลยหนึ่งอันนะนี่ได้มาแล้วเราก็ปรับขนาดนะครับตามจินตนาการของเราอ้าวมาดูสมมติว่า ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยอยากได้ ขวดอีกหนึ่งอันเราต้องมา มาเพิ่มตรงนี้หรือเปล่าโอ้ไม่ต้องแล้วครับไม่ต้องนะฮะ ท่านไม่ต้องแล้วนะครับ ให้ท่านมาคัดลอกเลยนะครับมา Copy มาเลยโดยหนึ่งนะครับมาจิ้มที่ตรงนี้ครับ ขวดน้ำมันปลาและมาที่เครื่องมือข้างบนนี้ครับ ที่เป็นบวกเนี่ยท่านกดเลย เห็นไหมมันง่ายมากครับท่านก็จะได้ตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับผมก็จะย่อเขาลงหน่อยให้เขาน่ารักน่ารัก นะครับเห็นไหม นี่อ่ะผมจะเปลี่ยนนะฮะผมจะให้เขามาอยู่ตรงกลางขวดใหญ่ แล้วผมก็จะเอาตัวน้องเนี่ยมาแล้วผมก็จะ Copy นะครับ อีกหนึ่งอันแล้วก็มาไว้ฝั่งนี้ เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์โดดเด่นนะครับแล้วแต่จินตนาการนะครับได้เรียบร้อยแล้ว ได้ background นะครับได้ขวดผลิตภัณฑ์ต่อไปก็เป็นข้อความนะครับข้อความอยู่ตรงนี้ครับมาที่ฝั่งซ้ายนะครับตัว T ใหญ่ๆเนี่ยท่านก็เลือกไปเลยครับกดคลิกขึ้นมา ก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเป็นทั้งข้อความสำเร็จรูปนะครับแต่ผมไม่ชอบใช้นะท่านไปก็ไปลองใช้ดูแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมจะเลือกข้อความเพิ่ม หัวเรื่องย่อยมาคลิกนะครับคลิกแค่ครั้งเดียวถึงก็จะมาแต่มันตัวเล็กสิครับขยายหน่อยดีไหม ขยายหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมขยายตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าห้าสิบพอดีไหมอ่ะโอเคน่าจะพอดีนะอ่ะโอเค เนี่ยมันจะได้ทำงาน อ่ะท่านจะได้เห็น สะดวกมากขึ้นนะครับ เพิ่มหูอ่าหัวเรื่องย่อยนะครับ ก็จะพิมพ์เลยนะครับ ผมจะพิมพ์เรื่องอะไรอ่าบำรุงสมองดีไหมอ่า ข้อเข่าเสื่อมโอเค อย่างนี้ละกันนะครับ อ่าลบก่อนนะฮะ ลบก่อนนะครับ ข้อ ข้อ เข่า อ่าข้อเข่าเสื่อมเห็นไหม เนี่ยเราก็จะได้คุณสมบัติมาหนึ่งอันแล้วนะครับ ถามว่าเปลี่ยนฟอนต์ได้ไหมได้ครับนี่ท่านมาที่ตรงนี้เลยนะครับจะมีตัวอักษรอยู่เนี่ยให้ท่านเลือกเลยนะครับก็มีให้ท่านใช้เยอะแยะมากมายลองไปใช้ดูนะครับ อ่าผมก็จะเลือกตามที่แบบผมชอบแล้วกันเห็นไหมผมก็จะได้หนึ่งชุดมานะครับอันนี้ข้อเข่าเสื่อมเห็นไหมฮะได้แล้วทีนี้ ถ้าอยากได้อีกชุดหนึ่งล่ะนะครับตัวหนังสือผมจะไม่ไปที่เพิ่มหัวเรื่องย่อยแล้วผมจะคลิกที่ตรงนี้ต้องคลิกนะครับ ให้ไอ้ขอบเนี้ยนะครับมันขึ้นแล้วผมก็จะกดคัดลอกเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สอง สามทำสำเนาเพิ่มเห็นไหมก็จะได้แล้ว โอ้โหนะครับสวยงามพระรามเก้าลูลามาเฮาเลย อ่ะเปลี่ยนสีได้ไหมได้ครับมาที่ตัว A เนี่ยนะฮะท่านก็เลือกเปลี่ยนเอาเลยนะครับท่านอยากได้สีอะไรตามใจท่านเห็นไหมฮะสีแดงได้ไหม อ่ะโอเคนะครับส่วนในตัวนี้เป็นสีอะไรสี ขาวได้ไหมอืม เอาที่เด่นๆนะครับเอาที่เด่นๆเลย เนาะอืม ประมาณนี้ โอเคเห็นไหมฮะ อ่าถ้าเราได้แล้วนะครับถ้าอยากเพิ่มขนาดเขาเพิ่มความหนานะครับ เพิ่มตรงนี้ถ้าอยากเพิ่มขนาดเห็นไหมฮะ ได้แบบนี้นะครับแล้วแต่ท่าน เนาะเพิ่มไปเพิ่มไป อืมนี่โอเค เราได้อะไรเราได้ background เราได้รูปผลิตภัณฑ์เราได้ตัวหนังสือแล้วผมจะใส่เอฟเฟกต์ครับ ผมจะใส่เอฟเฟกต์เป็น โอ้ยหลายอย่างเลยนะครับอ่ะมาใส่เอฟเฟกต์กันมาที่องค์ประกอบครับกดตรงนี้ ก็มีเอฟเฟกต์ให้ท่านใช้เยอะแยะมากมายเลยนะครับไปลองใช้ดูแต่ที่ผมใช้วันนี้นะ ผมจะมาเลือกคำว่าสติกเกอร์ครับ พอสติกเกอร์ปุ๊บผมจะมาคลิกตรงนี้ครับเลือกอ่าดูทั้งหมดเนี่ยคลิกเลย นี่ไงมันจะมีเยอะมากเลยนะครับอ่าท่านไปเปิดดูนะครับแต่ผมจะดูที่ลูกศรละกันวันนี้นะครับก็คลิกทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะมีลูกศรน่ารักน่ารักเนี่ยมาให้เรา ได้ใช้กันโอ้โห เยอะเลยอ่านี่อ่ะผมจะลองเลือกอันนี้นะครับตัวนี้เราก็คลิกเลยเห็นไหมลูกศรก็จะมาแต่มันใหญ่เห็นไหม ย่อเขาลงสิครับมันจะยากอะไร อืมย่อแล้วก็มาที่ตรงนี้นะเห็นไหม อืมมาที่ตรงนี้ นี่ได้เลย นะครับ อ่ะถ้าอยากจะทำอีกชุดหนึ่งทำไงหรืออ่ะเราไม่ต้องนะครับไปเอาอันใหม่มาดีกว่านะครับเอาอันใหม่มา นี่เอาอันนี้ครับสีสันสดใสเห็นไหมใหญ่ เล็กลงนะครับเห็นไหม ท่านก็จะได้ นี่ออกแบบมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูครับความยาวของวิดีโอตัวนี้ตอนนี้นะครับ แค่หกวิเองนะครับ ก็ต้องลองเล่นดูครับอ่าท่านเวลาจะลองเล่นให้ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะลองข้ามไป ตอนนี้เราจะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ลักษณะของการทำการลักษณะการเคลื่อนไหวเนี่ยเราสามารถเลือกได้หลายแบบครับ มาที่ตรงนี้ครับ เคลื่อนไหวเห็นไหมกดเลยครับ ปึ๋งเห็นไหมมันก็จะมีรูปแบบเลยนะครับบล็อกเป็นยังไง เราสามารถดูได้อ่า fade เห็นไหม นี่ pan อืมนะครับ list ใช่ไหม นี่โอเค ผมจะเลือกตัว fade ตัวนี้ก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ขาดอะไร ท่านว่าขาดอะไรครับ ขาดเสียงเพลงครับ ฮะเสียงเพลงอยู่ตรงไหนนี่ฮะ เสียงดนตรีนะครับ มาที่ดนตรีครับ มาที่ดนตรีนะ มาที่ดนตรี ท่านก็เลือกเลยนะครับ ท่านก็เลือกเลย ดนตรีก็จะมีนะครับ เนี่ยมันเกิดขึ้นมา ผมชอบใช้ตัวนี้ครับ ขับตัวนี้นะครับ เวลาเลือกเลือกยังไง ถ้ากดตรงนี้ครับ นะก็จะฟัง นะ เห็นไหม ตัวนี้จะฟัง ฟังดนตรีนะครับนะหยุดนะครับ แต่เวลาเลือกให้ท่านคลิกตรงนี้ครับ คลิกปุ๊บเนี่ย ก็จะมาแล้ว เห็นไหม อ่ะทีนี้เราจะมาลองเล่นดูตอนนี้หกวินาที ซึ่งไม่พอนะครับ ท่านต้องทำ คลิปให้มีความยาวสัก สิบห้า วินะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับทำยังไง เอาลองเล่นดูก่อน นะ นี่ฮะ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหม อืม ก็สั้นนิดเดียวเนาะ ลองเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ ผมจะเปลี่ยนใหม่เป็นแพน อ่า นี่นะครับ โอเค ลองเล่นดู อืม โอเค นะครับ อ้าว เราได้ ตัวออกแบบตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเล็กไป โอเค นะครับ อ่ะ วิธีการของผมนะครับ ก็คือผมจะทำ ไอ้ตัววิดีโอเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเพิ่มอีก ตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งชุดแล้วใช่ไหมครับ ผมจะสร้างอีกหนึ่งชุดนะครับ ขึ้นมาโดยใช้คำสั่งเพิ่มหน้าใหม่ครับ แต่ก่อนที่จะไปกดเพิ่มหน้าใหม่ให้ท่านทำแบบนี้ครับ เราต้องมา Copy ก่อน Copy วัตถุทั้งหมดที่อยู่ในภาพนี้ครับ นะเพื่อที่จะไปใส่หน้าใหม่ไง อ่า โอเค ผมก็จะใช้วิธีการนะครับ คลิกแล้วก็ลาก เห็นไหมครับ อ่า ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็กด คลิกขวาแล้วก็กดคัดลอกได้แล้วนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็จะมากดเพิ่มหน้าใหม่ เห็นไหมฮะ พอเพิ่มหน้าใหม่ เห็นไหมครับ มันจะมา เฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับ ตัววิว แต่ภาพนี้ พวก เนี่ยตัวประกอบเนี่ยยังไม่มานะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเพิ่ม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเปลี่ยนรูปนี้ครับรูป background เนี่ยนะครับผมก็จะคลิกแล้วก็ไปที่ถังขยะ นะเปลี่ยนรูปใหม่บ้างนะครับไปที่ไหนก็ไปที่เดิมครับไปที่รูปภาพเนี่ยนะครับ นี่ก็เลือกนะครับเลือกเอาใหม่ ดูสิมีรูปไหน สวยๆบ้างนะครับดูเลยดูเลยอ่ะเอารูปนี้สิ นี่ นะ ปั๊บเหมือนเดิมฮะ ท่านต้องให้คลุมนะครับอืมตรวจสอบดูเห็นไหมนี่นี่มันไม่คลุมเลย นะครับต้องตรวจสอบนะโอเค เรียบร้อยนะครับพอเรียบร้อยปั๊บนะครับให้ท่านคลิกที่ว่าง นะผมทำอันเล็กเดียว นี่ นะ ที่ว่างเนี่ยท่านก็ คลิกขวานะแล้วก็วาง โอ้ no เกิดอะไรผิดพลาดขึ้นนะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับคลุมใหม่นะครับคลุมใหม่ เนี่ยคลุมนะครับนะกด Ctrl ที่ ที่ตัวบาร์แล้วกันนะครับที่คีย์บอร์ด Ctrl แล้วก็ C แล้วกันนะครับง่ายดีแล้วก็มาที่ตรงนี้กด Ctrl V เห็นไหมครับก็จะมาแล้วเห็นไหมเราก็จะได้ วิดีโอเนี่ยนะครับ นี่ เห็นไหมฮะนี่คือชุดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ชุดที่สองเห็นไหมฮะเราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนข้อความได้ อันนี้ข้อเข่าเสื่อมนะครับอันนี้ก็ข้อเข่าเสื่อมเรายังไม่เปลี่ยนอ่า ข้อเข่าเสื่อมนะครับ ลด อ่า อักเสบนะครับเห็นไหมผมเปลี่ยนละ นี่แล้วก็มาที่ตรงนี้ข้อเข่าเสื่อมก็เป็น ลดไขมันแล้วกันนะนะนะเอาประโยชน์ของ อ่าลดไขมันเขียนถูกไหมนะครับแล้วก็ตัวนี้เข่าเสื่อมก็ น้ำมันปลาทำอะไรได้อีกครับทำอะไรได้อีกบำรุง สมองนะครับแต่ก็ต้องเปลี่ยน สีของตัวหนังสือให้เขาเข้มหน่อยนะครับอืม เข้มอ่าเป็นสีดำได้ไหม ไม่ได้นะครับอ่าสีนี้พอได้นะครับโอเคเปลี่ยนอะไรอีกไหมเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตัวนี้ไหม นี่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไหมครับอ่าเปลี่ยนนะครับลบไปไปที่ไหนไปที่องค์ประกอบไปเลือกเอฟเฟกต์มา ไปเลือกเลือกเอฟเฟกต์มานะครับนี่เห็นไหมเลือกลูกศรเนี่ยนะครับ เลือกมันเลยนะ เลือกมันเลยเอาไหน นี่ นะฮะ นะ ปึ๊บ นะ ก็ประมาณนี้ นะครับ อืมก็แล้วแต่ท่านเห็นไหมฮะโอเค เราได้ ตัวนี้มาแล้วอย่าลืมนะครับมาเปลี่ยนรูปแบบ การ การนำเสนอเนี่ยมาที่ตรงนี้ภาพของภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้สิเห็นไหมฮะ อ่ะโอเคผมจะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งผมจะทำเพิ่มอีกชุดหนึ่งเพราะตอนนี้มันสิบสองวิเองเห็นไหม ก็จะ กดคลุมนะครับแล้วก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็มากดเพิ่มหน้าใหม่ครับกดเลยครับ เพิ่มหน้าใหม่ปั๊บนะครับรูปนี้ก็จะมาเราลบออกครับไปที่ถังขยะ แล้วก็ไปที่ภาพถ่ายนะเราก็เลือกผมจะเปลี่ยนเป็นภาพนี้ เลือกมานะครับปรับให้เต็ม กระดาษนะครับเลื่อนดูนี่ยังไม่เต็มเห็นไหม นะ เราก็เลือกเลยนะครับเลือกเลยแล้วก็มาปรับนิดหน่อยนะครับให้เขาเบลอ เบลอนะครับประมาณอยู่ที่ อ่าไปที่แปดนะครับ แล้วค่อยนะครับ มาคลิกแล้วก็กด Ctrl V เห็นไหมครับ สินค้าก็จะมาแล้ว เห็นไหม อืมไอตัวนี้นะครับไม่ได้ปรับเบลอ ก็มาแก้ไขได้นะครับปรับเบลอ ตึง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 เห็นไหม อ่าได้อะไรบ้าง อืมตัวนี้นะครับ แป๊บเห็นไหมตอนนี้สิบแปดวิแล้วน่าจะพอละ เดี๋ยวเรามานะครับมาดูนะครับลองดู อ่ะลองเล่นดูให้มากดตรงนี้ครับหนึ่ง สอง สาม อืมเห็นไหม เราดูครับตอนนี้ท่านได้วิดีโอสิบแปดวินาทีแล้วนะครับ เห็นไหม นี่ อย่างสวยงามเลย อ่า โอเคไหมครับอ่าเราก็ปิดเนาะ มันมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายให้ท่านลองเล่นนะครับแต่วันนี้ผมนำมา เอาแบบใช้เวลานิดหน่อยให้ท่านดูนะครับนี่เห็นไหมลองดูนะครับหลังจากที่สมมติว่าเรา ทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการสุดท้ายก็คือท่านมา เซฟครับให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับกดคำว่าดาวน์โหลดปั๊บนะครับก็ดูวิดีโอ เอ็ม พี สี่ Beta นะครับ ท่านลองคลิกดูก็ได้นะครับ เลือกได้หลายแบบแต่ท่านเราทำวิดีโอต้องเลือก เอ็ม พี สี่ นะครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่ามีทั้งหมดสามหน้านะครับแต่สามหน้าเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วมันจะเป็นวิดีโอเรื่องเดียวนะครับที่มีความยาวสิบแปดวินาทีเราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดเนาะ นี่กดดาวน์โหลดไปนะครับรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ซึ่งไม่นานเลยนะครับรอสักครู่รอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่อ่าสักครู่ โอเคเลยนะครับนี่ก็บอกว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆลองทำดูวันนี้ ผมว่าเว็บไซต์ Canva เนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้งานออกแบบของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอนะครับภาพโลโก้ เนาะออกมาสวยงามหรูหราหมาเห่าเป็นที่ต้องตาต้องใจนะครับเป็นที่สนใจของคนที่ กำลังเล่น Facebook อยู่นะครับก็ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตที่โรงแรมที่ผมพักอยู่เนี่ยเขาค่อนข้างช้าหน่อยนะครับตอนนี้ก็กินเวลาไปประมาณสัก เกือบ สามสิบ วิแล้วนะครับตอนนี้อ่ะนี่ ก็เรียบร้อยครับเบ็ดเสร็จจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้คือคุณได้บันทึกงานออกแบบของคุณแล้วอันนี้คือจบนะครับคุณจะแก้ไขต่อ นะครับหรือจะไปที่ไหนนะครับผมจะปิดเห็นไหมฮะ ก็เรียบร้อย เนาะ เราก็ได้วิดีโอมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งชุดเห็นไหมฮะ หรูหรามาเห่ามากเลย นะครับอันนี้ วันนี้มาบอกกันแค่นี้ครึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ยนะครับวันนี้มาบอกกันแค่นี้นะครับวิธีการทำวิดีโอเดี๋ยวถ้ามีเคล็ดลับอะไรใหม่ๆผมจะ มาบอกท่านนะครับ นะท่านใดสนใจท่านใดทำแล้วไม่เข้าใจก็ติดต่อกันมานะครับโทรมาไลน์มา อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมยินดีที่จะช่วยเหลือท่านให้ท่านทำได้ที่สุดเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ